เผยภาพร่าง Redmi Note 13 Pro Plus ใช้ดีไซน์คล้าย Xiaomi 13 กล้องหลังสี่เหลี่ยม พร้อมหน้าจอแบนเรียบ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราได้เห็นการเปิดตัวของ Redmi Note 12 Series ที่เป็นแบรนด์น้องของ Xiaomi กันไปแล้วนะครับ ล่าสุดข่าวลือของ Redmi Note 13 Series ในตัวท็อปสุดอย่าง Redmi Note 13 Pro Plus ก็มีเผยออกมาให้ก็ได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นภาพร่างดีไซน์ที่คล้ายกับ Xiaomi 13 ครับ Redmi Note 13 Pro Plus ว่าที่ตัวท็อปสุดในตระกูล มีภาพร่างที่เผยออกมาจากจอมหลุดที่จีนอย่าง Digital Chat Station ที่มีดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นหน้าจอแบนเรียบ มีขอบจอบาง พร้อมกล้องหน้าแบบ punch hole กล้องหลังจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีความมนทั้ง 4 มุม และมีการแบ่งส่วนอย่างชัดเจนครับ ส่วนสเปคของ Redmi Note 13 Pro Plus คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.7 นิ้ว รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 พร้อมทับด้วย MIUI 15 และคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดียวกันกับ Redmi Note 12 Pro Plus ที่เปิดตัวที่อินเดียในเดือนมกราคม ซึ่ง Redmi Note 13 Pro Plus ก็น่าจะเปิดตัวในเดือนเดียวกันนี้ในปี 2024 ครับ